แล้วคู่หนึ่งมันไม่ได้แพงนะ เมื่อก่อนนะเวลาเราจะซื้อแบรนด์ดังๆในห้างใช่ไหมต้องมีแบบ 4-5 พัน 6,000 7,000 8,000 แต่ตอนนี้ครับ 1,100 บาท มี 3 สีด้วย มีสีดำ สีดำก็ประมาณนี้ สีดำสวยปะสวยเลยอ่ะ อันนี้สีขาวนะครับ สีขาวนี่ต้องระวังหน่อย ใส่นานๆใส่ทีเพราะว่าเลอะแน่นอน ไม่มีสีขาวยี่ห้อไหนที่ไม่เลอะนะ <laughs> เลอะแน่นอน คือใส่ไปเลอะแน่นอน อันนี้ก็ต้องระวังระวังหน่อย แต่สีขาวก็สวยเลยดูดิ โอ้โห ดูดิ ดูความสวยงามของมันครับ ตัวนี้ถือว่าเท่อะในราคา 1,100 บาท คุณใส่ไปคนคิดว่าคู่ละ 4-5 พันอะเหมือนปะล่ะ เหมือน 4-5 พันปะล่ะ คือยิ่งสีขาวนี่คือแบบ นานๆใส่ทีแบบใส่ไปออกงานอะไรเงี้ย คือแม่งดูแบบคู่ 4-5 พันนะ จริงๆ 1,100 แล้วเทคโนโลยีก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้สวยแค่ภายนอกอะภายในก็สเปค โอ้โห เนี่ย ดีด ดีดเด้งเลยอะ3 2 1 ดีดจัด